ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Oxygen เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งได้ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในแคปซูลอะไรบางอย่าง พร้อมกับออกซิเจนที่เหลือเพียงเล็กน้อย เธอจึงพยายามหาทางออกเพื่อเอาชีวิตรอด และเธอก็จำไม่ได้ว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แต่เมื่อเธอได้รู้ความจริง ถึงสาเหตุที่เธอต้องมาอยู่ในนี้ และได้รู้ว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ รวมถึงแคปซูลนี้มันคืออะไร จึงทำให้เธอไปสู่ความจริง เกินกว่าที่เธอจะคาดคิด จากหนังการเอาชีวิตรอด สู่หนังไซไฟที่โคตรหักมุมสุดลุ้นระทึก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เธออยากรู้ไปฟังผมสปอยกันเลย คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาก็เจอกับหนูทดลองตัวหนึ่ง ถูกนำมาทดลองให้หาทางออกจากเขาวงกต แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ตื่นขึ้นมาในช่องแคบๆพร้อมกับไฟสีแดงที่ส่องมาที่ร่างของเธอ เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอก็รู้สึกว่าร่างของเธอถูกมัดและห่อหุ้มด้วยอะไรบางอย่าง จนเธอไม่สามารถหายใจได้ เธอจึงพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด จนสิ่งที่ห่อหุ้มเธอฉีกขาด และเธอก็หายใจได้สำเร็จ หลังจากนั้น เธอได้ถอดสายอะไรบางอย่างที่เป็นเข็มออกจากแขนของเธอ แล้วมันก็มีภาพขณะที่เธออยู่บนเตียงโรงพยาบาล แวบเข้ามาในหัวของเธอ ในเวลาต่อมา เธอได้ร้องขอความช่วยเหลือ แล้วไฟส่องสว่างก็ถูกเปิดขึ้น หลังจากนั้นเธอก็ได้เห็นว่ามีสายต่างๆเสียบตามร่างกายเธอเต็มไปหมด พร้อมกับจอแสดงผลต่างๆเป็นจำนวนมาก แล้วก็มี AI เจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานด้านการแพทย์ที่ชื่อว่ามีโล เข้ามาให้คำแนะนำแก่เธอ แต่เธอตอนนี้จำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งชื่อของตัวเอง เธอจำไม่ได้เลยว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และตอนนี้ก็เหลือออกซิเจนให้เธอหายใจแค่ 35% เท่านั้น หลังจากนั้นมีโลได้รายงานสถานะว่า แคปซูลไคโอเจนิกได้รับความเสียหาย จนทำให้ออกซิเจนสำรองลดลง การแช่เยือกแข็งของไคโอเจนิกจึงถูกระงับ ทำให้เธอนึกได้ว่าล่าสุดเธออยู่ที่โรงพยาบาล เธอจึงคิดว่าเธอคงป่วย หลังจากนั้นก็มีภาพในความทรงจำของเธอแวบเข้ามาในหัว ในเวลาต่อมา เธอก็ถามมีโลว่า ชื่อของเธอคืออะไร มีโลก็ตอบว่า เธอชื่อไบโอฟอร์มโอมิโครม 267 ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจความหมายของชื่อนี้ เธอจึงบอกให้มีโลปลดล็อกแคปซูลนี้ แต่มีโลก็ตอบว่าการจะปลดล็อกมันต้องใส่รหัส จึงทำให้เธอปลดล็อกไม่ได้ เพราะเธอไม่รู้ว่ารหัสมันคืออะไร หลังจากนั้น เธอได้บอกให้มีโลโทรหาตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ และมันก็ได้ผล เธอสามารถติดต่อตำรวจคนหนึ่งได้สำเร็จ เธอได้บอกกับตำรวจคนนั้นว่า เธอติดอยู่ในแคปซูล และเธอก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แล้วเธอก็มองไปเห็นกับหมายเลขของแคปซูลพร้อมกับชื่อผู้ผลิต เธอจึงบอกหมายเลขนั้นไป หลังจากนั้นสายของเธอก็ถูกโอนไปให้ตำรวจอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าผู้กองโมโล แต่ในระหว่างการโอนสาย สายก็หลุดไป ในเวลาต่อมา เธอได้บอกให้มีโลค้นดู DNA ของโอมิโครน 267 เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวของเธอ แล้วเธอก็ได้รู้ว่า เธอชื่อดร.อลิซาเบธฮันเซน ในขณะเดียวกันก็มีภาพความทรงจำแวบเข้ามาพร้อมกับชื่อเล่นของเธอที่ชื่อว่าลิส ในเวลาต่อมาผู้กองโมโลก็โทรเข้ามา และตอนนี้ลิสก็เหลือออกซิเจนเพียงแค่ 31% เท่านั้น หรืออีกประมาณ 43 นาทีก่อนที่ออกซิเจนจะหมดไป หลังจากนั้นผู้กองโมโลก็ได้ถามลิสถึงรายละเอียดต่างๆ และหมายเลขแคปซูลที่ลิสบอกไป ทางผู้ผลิตแจ้งว่าถูกทำลายไป 3 ปีแล้ว และผู้กองโมโลก็ยังไม่ทราบตำแหน่งที่อยู่ของลิสในตอนนี้ ลิสก็ช็อกมากเมื่อเธอได้ยิน แต่เมื่อลิสตั้งสติได้ เธอก็บอกกับผู้กองโมโลว่า เธอต้องการรหัสเพื่อปลดล็อกแคปซูล ผู้กองโมโลก็ตอบว่า เขากำลังเดินทางไปที่ผู้ผลิต และตอนนี้กำลังขอหมายศาลในการเข้าไป แล้วเขาจะเอารหัสมาให้ลิส หลังจากนั้นสายสัญญาณก็ขาดหายไป ลิสก็พยายามติดต่อกลับไป แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เลย ในเวลาต่อมา ลิสได้หาข้อมูลเกี่ยวกับดร.อลิซาเบธฮันเซน แล้วเธอก็ได้รู้ว่าเธอเป็นหมอของ cryogenic และเธอก็เป็นคนทำแบบนี้กับตัวเอง แล้วเธอก็ได้รู้อีกว่า เธอมีสามีที่ชื่อว่าเลโอเฟอร์กูสัน ลิสจึงให้มีโลติดต่อไปหาเลโอสามีของเธอ สักพักก็มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งรับสาย ลิสก็บอกว่าขอสายเลโอหน่อย เธอคือภรรยาของเขา เธอมีเรื่องด่วนต้องการพูดกับเลโอ แต่ผู้หญิงสูงวัยคนนั้นก็วางสายไป และไม่ว่าลิสจะโทรไปกี่สาย หญิงสูงวัยคนนั้นก็ไม่รับสายเลย หลังจากที่ลิสไม่สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากใครได้ ลิสจึงพยายามแกะที่ขอบของแคปซูล แต่มีโลก็ใช้ไฟฟ้าช็อตเธอ เพื่อไม่ให้เธอแกะแคปซูลจนเกิดความเสียหาย ในขณะที่เธอกำลังสิ้นหวังอยู่นั้น ผู้กองโมโลก็โทรเข้ามา ลิสก็ดีใจมาก เธอจึงรีบรับสาย ผู้กองโมโลก็พูดว่า เขาได้หมายศาลมาแล้ว ตอนนี้กำลังเข้าไปหาผู้ผลิต และใกล้จะได้รหัสมาแล้ว เมื่อลิสได้ยินแบบนั้น เธอก็ดีใจมาก แต่ในตอนนี้แคปซูลเหลือ Oxygen เพียงแค่ 17%แล้วจู่ๆลิสก็รู้สึกว่าผู้กองโมโลมีบางอย่างปิดบังเธออยู่ ลิสจึงบอกกับผู้กองโมโลว่า เธอมีสามีที่ชื่อว่าเลโอ สักพักลิสก็ได้ยินผู้กองคุยกับใครบางคน พอลิสถามว่าผู้กองโมโลคุยกับใคร ผู้กองโมโลก็ตอบว่าเขาไม่ได้คุยกับใคร และข้อมูลที่เขามีลิสยังไม่เคยแต่งงาน เลโอก็ไม่มีตัวตน ลิสจึงกลับมาหาข้อมูลของเลโออีกครั้ง ก็ปรากฏว่าไม่พบข้อมูลของเลโอแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ เธอยังเห็นข้อมูลของเลโออยู่เลย และเธอก็มั่นใจว่าเลโอมีตัวตนอยู่จริง สักพักลิสก็ได้ยินผู้กองคุยกับใครบางคนอีกครั้ง เมื่อลิสถามว่าผู้กองโมโลคุยกับใคร ผู้กองโมโลก็ตอบว่า เธอคงหูแว่ว พอลิสถามเรื่องรหัส ผู้กองโมโลก็บอกว่า ใกล้จะได้แล้วกำลังหารหัสอยู่ ซึ่งลิสก็รู้สึกว่าทำไมมันนานเหลือเกิน ลิสจึงคิดว่าผู้กองโมโลต้องโกหกเธอ และกำลังปิดบังอะไรบางอย่างกับเธอ ลิสจึงตัดสินใจวางสายของผู้กองโมโลไป ในเวลาต่อมา ลิสได้กลับไปฟังการสนทนาระหว่างเธอกับผู้กองโมโลอีกครั้ง เพื่อจะฟังว่าผู้กองโมโลแอบพูดอะไรกับใครคนนั้น แล้วลิสก็ได้รู้ว่าผู้กองโมโลโกหกเธอจริงๆ หลังจากนั้นหญิงสูงวัยก็ได้โทรกลับมาหาลิสอีกครั้ง เพราะหญิงสูงวัยคนนั้นเหมือนจะรู้ว่าลิสเป็นใคร และเหมือนจะรู้ว่าลิสอยู่ในแคปซูลไคโอเจนิกได้อย่างไร และอยู่ที่ไหน ลิสจึงพูดว่าเธอต้องการพูดกับเลโอ หญิงสูงวัยก็ได้บอกว่าเลโอได้เสียชีวิตไปแล้ว และในตอนนี้ไม่มีใครช่วยลิสได้นอกจากเธอ หญิงสูงวัยก็ได้บอกว่า คนที่ชื่อผู้กองโมโล ก็คือกลุ่มคนของไคโอเจนิก เมื่อพวกเขารู้ว่าลิสตื่นขึ้นขณะจำศีล พวกเขาจึงจะปล่อยให้ลิสตาย เพราะพวกเขากลัวว่าลิสจะเป็นภัยต่อมนุษย์โลก จนเกิดความตื่นตระหนก ถ้าเอาเรื่องนี้โทรกลับไปบอกคนที่โลก และขอให้ลิสเชื่อเธอ เพราะเธอรู้รหัสในการปลดล็อกแคปซูล ลิสจึงบอกให้หญิงสูงวัยบอกรหัสเดียวนี้ ถ้าไม่อย่างนั้น เธอจะวางสาย หญิงสูงวัยจึงจำเป็นต้องบอกรหัสไป แต่หญิงสูงวัยก็บอกว่า ห้ามลิสปลดล็อกในตอนนี้ เพราะถ้าลิสปลดล็อกในตอนนี้ ลิสจะตายทันที หญิงสูงวัยจึงพิสูจน์ว่า ถ้าลิสเปิดแคปซูลแล้วทำไมเธอถึงตาย โดยบอกให้ลิสไปที่ตั้งค่าระบบ แล้วไปที่ควบคุมตั้งค่าแรงเหวี่ยง แล้วเลือกไปที่ศูนย์ หลังจากนั้นสิ่งที่ลิสไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆร่างกายของลิสก็อยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก แล้วหญิงสูงวัยคนนั้นก็บอกกับลิสว่า ตอนนี้ลิสอยู่ที่ 65,000 กิโลเมตรจากโลก และอีกไม่นานลิสจะอยู่นอกระยะดาวเทียมสื่อสาร และในตอนนี้ก็เหลือ Oxygen เพียงแค่ 13% หญิงสูงวัยก็บอกอีกว่าลิสถูกใส่ในแคปซูลจำศีลเพื่อไปปฏิบัติภารกิจสร้างอาณานิคมที่ดาววอป 10461 ที่ห่างจากโลก 14 ปีแสง แต่ยานเพิ่งไปได้ไม่นาน แคปซูลของลิสก็เกิดปัญหาซะก่อน ซึ่งลิสก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง เธอจึงทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บ เพื่อเรียกความทรงจำ และลิสก็จำได้ว่านี่คือปฏิบัติการของทหาร หญิงสูงวัยก็บอกต่อว่ามนุษยชาติจะสูญสิ้นในอีก2 รุ่น เพราะโลกในตอนนี้เกิดไวรัสระบาดอย่างรุนแรง จนทำให้มนุษย์ล้มตายเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือเลโอ และในตอนนี้ลิสได้ออกเดินทางไปแล้ว 12 ปี ซึ่งการที่ลิสจะรอดได้ ลิสจะต้องฟังและทำตามที่เธอบอก เพราะเธอคือคนที่ออกแบบแคปซูลไคโอเจนิกนี้ แต่ในขณะที่หญิงสูงวัยกำลังบอกขั้นตอนให้ลิสทำตาม เพื่อให้ลิสได้กลับไปอยู่ในสภาวะจำศีลอีกครั้ง ก็มีกลุ่มคนบุกเข้ามาที่บ้านของหญิงสูงวัยคนนั้น หญิงสูงวัยจึงบอกกับลิสว่าให้กลับไปจำศีลก่อนที่ออกซิเจนจะเหลือแค่ 2% เพราะไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ตื่นจากการจำศีลอีกเลย รีบทำให้ความทรงจำของตัวเองกลับมา และหาเลโอ และหลังจากนั้นสายของหญิงสูงวัยคนนั้นก็หลุดไป และในตอนนี้ออกซิเจนก็เหลือเพียงแค่ 11% เมื่อลิสตั้งสติได้ เธอก็รีบหาทางทำให้ความทรงจำของตัวเองกลับมา โดยทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวด ทำให้ตัวเองถูกช็อต และมันก็ได้ผล ความทรงจำบางส่วนของเธอเริ่มกลับมา แต่เธอก็ไม่รู้ว่าเธอต้องทำยังไงต่อไป ในเวลาต่อมา ลิสได้โทรไปหาแม่ของเธอ แต่แม่ของเธอก็ไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ลิสกำลังล่องลอยอยู่ในห้วงอวกาศ แม่ก็ได้แต่ถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่าลูก ไม่สบายหรือเปล่า แล้วสายของแม่ก็หลุดไป หลังจากนั้นเมื่อลิสรู้สึกหมดหวังในการรอดชีวิต เธอจึงจะจบชีวิตตัวเองด้วยการปลดล็อกแคปซูล ซึ่งในตอนนี้ก็เหลือออกซิเจนเพียงแค่ 5% เท่านั้น แต่ในขณะที่กำลังจะปลดล็อก ลิสก็นึกอะไรบางอย่างได้ เธอจึงยกเลิกการปลดล็อกและรีบหาเลโอ เพราะเธอคิดว่าเลโอต้องอยู่ในแคปซูลเหมือนกับเธอ มีโลจึงแสดงแคปซูลทั้งหมดในยานอวกาศให้ลิสดู แล้วสิ่งที่ลิสเห็นก็ทำให้เธอต้องช็อก เพราะยานที่เต็มไปด้วยแคปซูลไคโอเจนิกได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการพุ่งชนของอะไรบางอย่าง มี bioform บางส่วนในแคปซูลเสียชีวิต มีโลก็รายงานสถานะว่า มีแคปซูลทั้งหมด 10,000 แคปซูล 9,567 แคปซูลยังใช้งานได้สมบูรณ์ 433 แคปซูลสูญหาย และแคปซูล 267 ของลิสก็อยู่ในสถานะสูญหายเช่นกัน ความเสียหายทั้งหมดนี้เกิดจากการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อย X375 หลังจากนั้นลิสก็เริ่มตามหาแคปซูลของเลโอ แล้วเธอก็จำได้ว่าลำดับของเลโอคือลำดับที่ 42 เมื่อลิสเปิดดูก็ปรากฏว่าเป็นเลโอจริงๆ แต่ลิสก็จำได้ว่าบนใบหน้าของเลโอนั้นมีแผลเป็น แต่ร่างของเลโอที่อยู่ในแคปซูลไม่มีแผลเป็น ด้วยความสงสัยลิสจึงมาหาข้อมูลเกี่ยวกับดร.อลิซาเบธฮันเซนอีกครั้ง แล้วลิสก็ไปเจอกับบทความหนึ่งของดร.อลิซาเบธฮันเซนที่พูดถึงการถ่ายโอนความทรงจำเมื่อลิสเปิดเข้าไปดูก็ปรากฏว่า เป็นดร.อลิซาเบธฮันเซนในวัยแก่ชรากำลังพูดถึงงานวิจัยในการถ่ายโอนความทรงจำซึ่งเสียงของดร.อลิซาเบธนั้นเหมือนกับหญิงสูงวัยคนนั้นมากและใบหน้าก็เหมือนกับเธอมากลิสจึงให้เลโอระบุต้นเสียงของหญิงสูงวัยที่โทรมาหาเธอว่าเขาชื่ออะไร มีโลก็ตอบว่าเธอชื่อว่าดร.อลิซาเบธฮันเซนลิสจึงได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเธอก็คือดร.อลิซาเบธฮันเซนนั่นเองแต่ดร.อลิซาเบธฮันเซนตัวจริงอยู่ที่โลกส่วนเธออยู่ในแคปซูลไคโอเจนิกลิสจึงถามมิโลว่าไบโอฟอร์มโอมิโครม267คืออะไร มิโลจึงอธิบายว่าไบโอฟอร์มโอมิโครม267คือการสร้างมนุษย์ปรับแต่งพันธุกรรมขึ้นมาใหม่ ออกแบบมาเพื่อขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ดาววอป10461ลิสจึงได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้ว ตัวเธอคือร่างโคลนนิ่งของดร.อลิซาเบธฮันเซนที่ถูกถ่ายโอนความทรงจำเอาไว้ทำให้ลิสช็อกมากเมื่อเธอได้รู้ความจริง แต่ในเวลานี้ออกซิเจนเหลือเพียง 3% มีโลก็ประเมินว่าลิสไม่มีโอกาสรอดแล้ว จึงจะทำการการุณยฆาตด้วยการฉีดเข้าเส้นเลือด เมื่อลิสได้ยินว่ามีโลกำลังจะทำการุณยฆาตเธอ ลิสจึงรีบถอดสายต่างๆที่ต่อเข้าเส้นเลือดออก ก่อนที่สารการุณยฆาตจะเข้าสู่เส้นเลือดเธอและลิสก็ดึงออกทันเวลาพอดีเมื่อลิสได้รู้ถึงเรื่องราวต่างๆและทุกอย่างก็สงบลงแล้วลิสก็บอกให้มีโลทำให้เธอเข้าสู่สภาวะการจำศีลแต่มีโลก็บอกว่าไม่สามารถปฏิบัติการได้ไบโอฟอร์มไม่ได้เชื่อมต่อทำให้ลิสต้องเอาสายต่างๆที่เธอถอดออกเสียบกลับเข้าไปใหม่ และในตอนนี้ออกซิเจนก็เหลือเพียงแค่ 2% เท่านั้นลิสจึงต้องรีบก่อนที่จะสายเกินไป เมื่อทุกอย่างพร้อมลิสก็ได้ถามมิโลว่าเธอจะมีโอกาสฟื้นจากการจำศีลไหม มีโลก็ตอบว่าไม่มีโอกาสเนื่องจากออกซิเจนในตอนนี้เหลือไม่ถึง 2% แล้ว แต่ในขณะที่ลิสคิดแล้วว่ายังไงเธอก็คงไม่ฟื้นแล้ว จู่ๆเธอก็นึกได้ว่าแคปซูลที่ไบโอฟอร์มเสียชีวิตไปแล้วยังคงมีออกซิเจนเหลืออยู่ เธอจึงบอกให้มีโลถ่ายโอนออกซิเจนจากแคปซูลเหล่านั้นมาที่แคปซูลของเธอ มีโลก็ตอบว่าไม่สามารถถ่ายโอนได้ในขณะนี้ การเข้าถึงออกซิเจนส่วนบุคคลถูกจำกัดเพื่อความปลอดภัย ต้องใช้เวลา 14,227 นาทีจึงจะเพิกเฉยข้อจำกัดด้านความปลอดภัยได้ขอแนะนำให้ไบโอฟอร์ม 267 เข้าสู่สภาวะจำศีลในระหว่างการถ่ายโอนออกซิเจน นั่นก็หมายความว่ามีโลจะช่วยถ่ายโอนออกซิเจนมาให้ลิสในขณะที่เธอเข้าสู่สภาวะจำศีลเมื่อลิสได้ยินแบบนั้นเธอก็ดีใจมากจนเธอร้องไห้ ในขณะที่ลิสกำลังจะเข้าสู่สภาวะจำศีล เธอก็บอกให้มีโลบอกรายละเอียดของดาวที่เธอกำลังจะไป มีโลก็บอกว่าดาววอป10461 มีระยะวงโคจร 18 วัน มีมวลหนาแน่นมากกว่าโลกประมาณ 4 เท่า รอบหมุนที่น้อยทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตด้านที่หันเข้าดวงอาทิตย์ เพราะมันร้อนเกินไป และด้านมืดของดาวเพราะหนาวเกินไป บริเวณที่อาศัยอยู่ได้ คือบริเวณระหว่างกลางวันและกลางคืน การเดินทางเมื่อเริ่มจุดเครื่องยนต์พลังงานนิวเคลียร์ จะใช้เวลา 34 ปี เพื่อเดินทาง 14 ปีแสง เมื่อมีโลอธิบายจบ การจำศีลของลิสก็เริ่มต้นขึ้น หลังจากนั้น หนังก็ได้ตัดมาที่เลโอเฟอร์กูสันกำลังยืนมองทะเลที่ดาววอป10461 พร้อมกับลิสที่เดินเข้ามากอดเลโอ แล้วหนังก็จบครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า เพื่อนๆคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่มนุษย์โลกจะย้ายไปอยู่ดาวดวงอื่นสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ถ้าข้อมูลขัดตกบกพร่องตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ